นี่ไปตลาดมาค่ะ ไม่ได้อาหารมากินเลย ไม่มีอาหารกินนะคะ วันนี้ มีองุ่นค่ะ 500 กรัมองุ่นไม่มีเมล็ดนะคะ มีองุ่นไม่มีเมล็ด 500 กรัมค่ะ ครึ่งกิโลเนาะ แล้วก็มีส้มบีโอส้มบีโอ1 กิโล เนี่ยส้มบีโอ1 กิโล แล้วก็มีกล้วย กล้วย1 กิโล แล้วก็มีส้มลือดอีก2 กิโลนะคะ ส้มเลือดเนี่ย นี่เป็นส้มแบบนี้นะคะ ส้มเลือดนี่นะคะ นี่2 กิโล เป็นได้ส้มมา3 กิโล วันนี้กล้วยกิโลหนึ่ง แล้วก็มีกระดาษกาว เอาไว้แพ็คของนะคะเนี่ยจะเอามาไว้แพ็คของจะเอามาแพ็คกล่องติดกล่องขนของกลับบ้านนะคะนี่ มีกระดาษกาวมาด้วย วันนี้ได้มาแค่นี้ค่ะ ไม่ได้อาหารเลย ไม่มีอาหารกินเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมสวัสดีค่ะ